ไม่สนเกรียนแซะ อั้ม-พัชราภาเดินหน้าช่วยคนไทย บริจาคเครื่องช่วยหายใจ ถึงช่วงนี้แม้จะมีเกรียนคีย์บอร์ดเข้าไปเม้นหยาบคาย ก่อกวนในไอจีของนางเอกซุปตาร์อั้ม-พัชราภา แต่แม่หาได้แคร์ไม่ เดินหน้าทำความดี พร้อมช่วยเหลือคนที่ลำบากเสมอๆ โดยล่าสุดแม่อั้มยังคงคอนเซปต์คนสวยใจบุญบริจาคเครื่องช่วยหายใจ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤต ผ่านทางบุคลากรทางการแพทย์ โดยสาวอั้มโพสต์ไอจีสตอรี่เป็นเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ช่วยหายใจ ที่เจ้าตัวเตรียมนำไปบริจาค และข้อความระบุว่าอั้มขอเป็นส่วนหนึ่งส่งต่อกำลังใจ และช่วยต่อลมหายใจ ผ่านทีมแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์หวังว่าเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เครื่องนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ จากสถานการณ์โควิด-19 ในตอนนี้นะคะ ด้านชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมสาวอั้มจำนวนมากระบุ ขอบคุณแทนพี่น้องคนไทยค่ะ อั้มช่วยคนเยอะมากนะ ที่ไม่ได้เป็นข่าวมีอีกเยอะ คนที่ตามอั้มจริงๆจะรู้ เป็นดาราที่ใจบุญคนหนึ่งเลย ขอขอบคุณอินสตาแกรม อั้ม_พัชราภา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ